แค่ปอกมะพร้าวก็มีคนดูมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านครั้ง ทั่วโลกอึ้ง มะพร้าวไทยอร่อยที่สุดในโลก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Fung Comment เรามีความคิดเห็นของหลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจมาให้ได้รับฟังกัน และก่อนรับฟังช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ แอดมินขอขอบคุณทุกท่านจากใจ วันนี้มีเรื่องของคลิปการปอกมะพร้าวของร้านขายมะพร้าวริมทางของไทย โดยคลิปต้นทางมาจากช่องยัมมี่บอย เป็นคลิปการปอกมะพร้าวน้ำหอม ที่คว้านเอาเนื้อมะพร้าวที่ยังมีน้ำมะพร้าวอยู่ด้านในออกจากเปลือก โดยเมื่อเอาเนื้อออกจากเปลือกมะพร้าวและกะลาจะเป็นสีขาวน่ากินสุดๆ ด้านในจะมีน้ำมะพร้าวอยู่ครบถ้วน แค่เห็นก็รู้ได้ทันทีว่าอร่อย โดยบางคนอาจเรียกการปอกมะพร้าวแบบนี้ว่ามะพร้าวถอดเสื้อ โดยทักษะและเทคนิคการปอกแบบนี้ไม่เหมือนใครในโลก ซึ่งชาวต่างชาติทั่วโลกได้เข้าชมคลิปนี้มากกว่า เจ็ดสิบ ล้านครั้ง ได้แต่อึ้งและทึ่งไปตามกัน โดยทางช่องยัมมี่บอยได้ลงข้อมูลว่าร้านนี้ขายอยู่ที่ตลาดกลางคืนที่เชียงใหม่ โดยคลิปลิงก์ต้นทางแอดมินวางไว้ใต้คลิปนะครับ เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ ว่าคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง กับการปอกมะพร้าวของพ่อค้าชาวไทย โดยความคิดเห็นแรกกล่าวว่า ช่างเป็นทักษะที่น่าเหลือเชื่อ ทำเอาฉันอยากกินมะพร้าวเลย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า นี่คือปรมาจารย์ด้านศิลปะที่ควรได้รับความเคารพ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันรักประเทศไทย เป็นประเทศที่สวยงามและมีฝีมือ ฉันจะไปลองชิมอาหารริมทางที่มีชื่อเสียงทั้งหมดอย่างแน่นอน ในทริปครั้งต่อไปของฉัน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ช่างเป็นอะไรที่วิเศษมาก แค่ดูก็รู้สึกอยากกินขึ้นมาทันที ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีทักษะแบบนี้ได้ ประหลาดใจมาก ฉันชอบน้ำมะพร้าว จากโดมินิกัน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เป็นเทคนิคและทักษะที่ยอดเยี่ยม มะพร้าวแบบนี้เป็นความฝันของฉันที่จะได้กินที่นี่ในบราซิล ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า สุดยอดมาก การปอกแบบนั้นไม่ได้ทำง่ายๆ ต้องฝึกฝนและอดทนมาก สาบานได้เลย ถ้ามีโอกาสไปเมืองไทย ฉันจะต้องลองกินดู ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ว้าว นี่มันคืองานศิลปะ มีดที่งอนั้นมันอาร์ตมาก และมะพร้าวที่ทำเสร็จแล้วก็โคตรอาร์ต และสุดท้ายอยากเห็นมะพร้าวที่สวยงามนี้ถูกกิน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า คนขายมีความแข็งแรงและมีทักษะระดับสูง มันยอดเยี่ยมและน่าพึงพอใจ ไม่เคยเห็นมะพร้าวที่ปอกได้อย่างสมบูรณ์แบบขนาดนี้มาก่อน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ลองนึกดูสิ เขาใช้เวลากี่ชั่วโมง เพื่อบรรลุความเชี่ยวชาญดังกล่าว สำหรับแอดมินไม่รู้ว่าต้องฝึกนานเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าทำได้โอกาสรวยมาแล้ว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า พระเจ้ามะพร้าวพวกนี้มีขายที่ไหน ทำเอาน้ำลายไหลเลย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันดีใจที่ได้เกิดในยุคนี้ และได้นั่งดูคนปอกมะพร้าวจากอีกซีกโลกหนึ่งอย่างสบาย บนเตียงนอนของตัวเอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันทึ่งในทักษะการปอกมะพร้าวที่รวดเร็วและแม่นยำของเขามาก มันไม่น่าเชื่อจะเอาเนื้อมะพร้าวออกได้อย่างหมดจดขนาดนี้ ฉันอยากไปประเทศไทยและลองกินมะพร้าวสดๆดู ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันอาศัยอยู่ในจังหวัดเบนแจของเวียดนาม ซึ่งมีมะพร้าวมากที่สุดในประเทศ แต่ฉันไม่เคยเห็นใครทำเหมือนเขา เขามีฝีมือและทักษะที่ยอดเยี่ยม ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า หัวใจหยุดเต้นไปชั่วขณะ ช่างเป็นทักษะที่วิเศษจริงๆ ฉันชอบวิธีที่เขาทำทุกอย่าง ด้วยความสะอาด โดยไม่เหลือแม้แต่จุดเดียว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า บ่อยครั้งการมีเครื่องมือที่เหมาะสม เป็นกุญแจในการทำงานให้สำเร็จลุล่วง เขาใช้มีดที่แตกต่างกันถึงสามเล่ม สำหรับงานนี้มันน่าอัศจรรย์ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เราต้องการคนที่มีทักษะแบบนั้นในประเทศของเรา เขาช่างมีพรสวรรค์ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันมาจากเกละในอินเดีย เรามีมะพร้าวมากมายที่นี่ แต่ฉันพบว่ามันยากมากที่จะปอกมะพร้าวแบบนั้น พ่อค้าคนนั้นเขายอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เทคนิคลับของเขาน่าทึ่งอย่างไม่น่าเชื่อ ฉันจะหาเครื่องมือเหล่านั้นได้ที่ไหนในอเมริกา ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เจ้าแห่งการปอกมะพร้าว มันช่างน่าเหลือเชื่อ สุดยอดฝีมือ และฉันพนันได้เลยว่าต้องรสชาติดีมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทักษะน่าดูชมมาก เขาเหมือนซามูไรที่ตัดมะพร้าวด้วยมีดพร้านั้น ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ตอนฉันยังเป็นเด็ก ฉันอาศัยอยู่บนภูเขาที่เต็มไปด้วยมะพร้าวเป็นเวลา สิบห้า ปี ผู้คนมักจะกินและขายมันอยู่เสมอ ฉันไม่เคยเห็นวิธีปอกและกินแบบนั้นมาก่อน และฉันไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นไปได้ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ตอนนี้ฉันอยู่เมืองไทย ฉันกินมะพร้าวแบบนี้ทุกวัน มันอร่อยดี ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ผู้ชายคนนี้คืออัจฉริยะ ผู้ชายคนนี้รู้กายวิภาคมะพร้าว ดีกว่าคนดูแลสวนมะพร้าวเสียอีก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ที่เวเนซุเอลา เราต้องการใครสักคนที่รู้เทคนิคนั้น มันเป็นธุรกิจที่ดีมาก รู้สึกอยากเป็นเจ้าของธุรกิจขายมะพร้าวขึ้นมาทันที ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า นี่เป็นครั้งแรกที่ฉันเห็นการปอกมะพร้าวที่ถูกต้อง มันน่าประหลาดใจ เนื้อมะพร้าวสีขาวที่ถูกปอกออกมา มันดูสะอาดมาก คนปอกมะพร้าวแบบนี้ได้ต้องจบปริญญาเอกด้านการปอกมะพร้าวมาแน่ๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ว้าว ฉันอยากลองกินน้ำมะพร้าวและเนื้อขาวๆนั่น อยากจะลองกินให้หมดเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ไม่เคยเห็นคนปอกมะพร้าวเก่งขนาดนี้มาก่อน มันน่าทึ่ง เนื้อมะพร้าวเรียบเนียนได้ขนาดนั้นโดยไม่ต้องจับด้วยมือโดยตรง น่าทึ่งจริงๆ ฉันอยากไปที่นั่นสักครั้ง เพื่อดูว่าเขาทำแบบนั้นได้อย่างไร ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันมาจากจาเมกา ฉันไม่เคยเห็นใครปอกมะพร้าวได้แบบนี้เลย มันยอดเยี่ยมมาก มะพร้าวนั่นเป็นสิ่งที่ฉันต้องการ เป็นอาหารมื้อสุดท้ายบนโลก เอาจริงแอดมินคิดว่าการปอกได้ขนาดนี้วางขึ้นโต๊ะต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองได้สบายเลยนะครับ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทำให้ฉันนึกถึงตลาดกลางคืนในประเทศไทย ที่นั่นมีอาหาร ดนตรี และแผงขายของ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า มะพร้าวทุกลูกเป็นผลงานศิลปะชิ้นเอก เคยคิดว่าการปอกมะพร้าวมันดูไม่ยากนัก ดังนั้นฉันจึงลองปอกมันดู แต่มันล้มเหลว แต่ฉันก็ชอบเนื้อมะพร้าวมากๆเลย ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันเดินทางไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มานานกว่าสิบปี แต่ฉันไม่เคยเห็นปรมาจารย์ด้านการปอกมะพร้าวเช่นนี้มาก่อน ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เราควรชื่นชมการทำงานที่รวดเร็วในการปอกมะพร้าวของเขา เขาใช้เวลาเพียงสองนาทีในการปอกหนึ่งลูก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันพบว่าการดูการปอกมะพร้าวนี้ มันช่วยบำบัดได้ดีมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันมาจากอินโดนีเซีย มีมะพร้าวมากมายที่นี่ แต่ไม่มีใครที่ปอกแบบนั้นได้ ทักษะเขาน่าทึ่งมาก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันไม่ชอบกินมะพร้าว แต่ได้ดูก็รู้สึกพอใจมาก แบบนี้ต้องลองกินมะพร้าวน้ำหอมของไทย รับรองติดใจ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ทันทีที่คุณนำเนื้อขาวๆออกจากมะพร้าว มันโคตรรู้สึกดี ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไม่ใช่แค่ฝีมือการปอกมะพร้าวที่น่าประทับใจ แต่ยังสามารถหาและเด็ดมะพร้าวได้ตรงอายุ ไม่อ่อนหรือแก่เกินไป โดยถ้าเนื้ออ่อนจะบาง ถ้าแก่ไปเนื้อจะแข็ง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า นี่คืองานศิลปะอย่างแท้จริง ในที่สุดฉันก็ได้รู้จักรูปร่างที่แท้จริงของมะพร้าวแท้ๆ ที่ไม่มีกะลาเสียที มันคือลูกบอลสีขาวที่แสนอร่อย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไม่มีอะไรน่าพอใจไปกว่าการได้เห็นใครสักคนประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย โดยใช้ทักษะที่สั่งสมมานานหลายปี น่าสนใจว่าต้องฝึกนานเท่าไหร่ถึงจะคล่องได้ขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ฉันคิดถึงประเทศไทย ประเทศที่ฉันหวังว่าจะได้ไปสักครั้งในชีวิต ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มันต้องอร่อยอย่างแน่นอน ถ้าฉันอยู่ที่นั่น ฉันจะไปร้านนั้นทุกวันเลย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ไม่เคยเห็นมะพร้าวแยกเปลือกออกจากเนื้อเลย มันสวยมาก มันไม่ใช่ทักษะที่เรียนรู้ได้ภายในหนึ่งชั่วโมง แต่อาจเป็นประสบการณ์หลายปีในการปอกมะพร้าว ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า เนื้อมะพร้าวนั่นดูน่าอร่อย มันเป็นงานที่ดี แต่มันไม่ง่ายเลยนะที่จะเลือกมะพร้าวที่ดีแบบนั้นได้ ฉันชอบมะพร้าวมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า โอ้ my god ฉันรักมะพร้าว ฉันต้องการกินมันในตอนนี้ มะพร้าวที่ปอกเสร็จแล้วทำไมมันน่ารักจัง ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า นี่เป็นผลงานทางศิลปะที่เกิดจากการทำงานหนักและความทุ่มเท วิดีโอนี้ทำให้อยากกินมะพร้าวแบบนั้น โดยเฉพาะเวลาอากาศร้อนๆ ถ้ามีน้ำมะพร้าวมันจะดีมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สตรีทฟู้ด ใครๆก็รู้ว่ามันต้องรวดเร็ว เขาต้องคำนวณลูกค้าและเวลามาอย่างดี และด้วยทักษะที่น่าทึ่งนี้ต้องขายดีอย่างแน่นอน ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มันดีมาก เขาหลีกเลี่ยงการสัมผัสเนื้อสีขาวเมื่อไม่สวมถุงมือ ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ฉันไม่ชอบรสชาติของมะพร้าวเป็นการส่วนตัว แต่การแสดงนี้ฉันสามารถดูได้ทั้งวัน ฉันยอมจ่ายเงินเพื่อดูพวกเขาทำสิ่งนี้ด้วยตัวเอง ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า มะพร้าวสดมีรสชาติที่แตกต่างกันมาก นอกจากนี้รสชาติยังแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับว่ามันมาจากที่ไหนของโลก โดยส่วนตัวแล้วฉันเจอมะพร้าวพันธุ์ที่ฉันเกลียดในหลายที่ แต่มะพร้าวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ฉันชอบมันจริงๆ ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า สำหรับฉันมะพร้าวไทยดีที่สุด มันหวานและรสชาติอร่อย ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า เขาทำให้มะพร้าวดูอร่อยขึ้นสองเท่า ลองนึกภาพว่ากำลังดื่มน้ำมะพร้าวแล้วกัดเนื้อสีขาวนุ่มๆนั้น แล้วกินจนหมดไม่เหลือ ถ้าแช่เย็นเล็กน้อยมันจะยิ่งอร่อยมาก ความคิดเห็นต่อมากล่าวว่า ที่นี่ฮาวาย พวกเราชาวฮาวายกินมะพร้าวกันตลอดเวลา ฉันบอกได้เลยว่าเกือบ หกสิบ ปีที่ผ่านมา ไม่เคยเห็นใครปอกมะพร้าวแบบนั้นเลย มันสมบูรณ์แบบมาก ความคิดเห็นต่อไปกล่าวว่า ในตรีนิแดด มะพร้าวที่นี่ปอกยากมาก การได้เห็นการปอกมะพร้าวแบบนี้ ทำให้ฉันมีความสุข สักวันฉันจะหามีดเหล่านั้นมาปอกมะพร้าวจากต้นมะพร้าวของฉัน และความคิดเห็นสุดท้ายนะครับ กล่าวว่า พวกเขามีทักษะที่สร้างสรรค์ สามารถนำเสนออาหารที่สวยงาม โดยใช้มือเพียงอย่างเดียว หรือแทบไม่มีอุปกรณ์ครัวหรูหราใดๆ แต่ผลลัพธ์ที่ได้ก็คืออาหารที่อร่อย และน่ารับประทานเสมอ ไม่เหมือนร้านอาหารระดับไฮเอนด์ส่วนใหญ่ ที่อาศัยเครื่องจักรหรืออุปกรณ์อื่นๆในการทำ และเสนออาหารที่สวยงาม บวกค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมสำหรับบรรยากาศ ฉันชอบอาหารแบบสบายๆ และอร่อย แต่ก็ต้องตรวจสอบให้แน่ใจว่ามีการเตรียมอาหารอย่างถูกสุขลักษณะ ก็จบลงไปแล้วนะครับ สำหรับความคิดเห็นของชาวต่างชาติ เมื่อได้เห็นการปอกมะพร้าวที่สมบูรณ์แบบของพ่อค้าชาวไทย นอกจากความอร่อย ความสะอาด ทักษะในการปรุงอาหารก็สำคัญ ซึ่งการปอกมะพร้าวนี้ก็เหมือนกับการโชว์การปรุงอาหารให้ลูกค้าได้รับชม ได้เพลิดเพลินกับทักษะ และสนุกไปกับการแสดง และปิดท้ายด้วยการจ่ายเงินซื้อสินค้าอย่างเต็มใจ โดยมะพร้าวที่อร่อยที่สุดในโลก ก็คือมะพร้าวน้ำหอมของไทย ซึ่งมะพร้าวแต่ละประเทศก็มีรสชาติไม่เหมือนกัน ตามสภาวะแวดล้อม สภาพอากาศ ดิน น้ำ แต่มะพร้าวที่ขึ้นชื่อว่าอร่อยที่สุดในโลก ก็คือมะพร้าวน้ำหอมของประเทศไทยนั่นเอง โดยเมื่อเรามีมะพร้าวที่อร่อยที่สุดในโลกอยู่ในบ้านเราแล้ว ถ้าเรามีทักษะการปอกมะพร้าวเข้าไปด้วย ยิ่งเพิ่มมูลค่าของสินค้าได้อีก โดยสตรีทฟู้ดของไทยเป็นที่ชื่นชมไปทั่วโลกในด้านความอร่อย ความสะอาด และถ้ามีทักษะการทำเข้าไปด้วย ก็สามารถสร้างอาชีพได้อย่างแน่นอน โดยถ้าเรามีฝีมือในการปอกมะพร้าวแบบเทพๆในคลิป อาจทำให้เรามีอาชีพที่สามารถทำให้เรารวยได้แบบไม่ยาก แต่ก็ขึ้นอยู่กับฝีมือและทักษะการขายของแต่ละคนด้วยเช่นกัน การได้ฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ อาจจะทำให้เราได้ไอเดียใหม่ๆในการประกอบอาชีพได้เช่นกัน บางอย่างเราเห็นชินตาเป็นปกติทั่วไปในประเทศไทย แต่สำหรับชาวต่างชาติแล้วมันดูสุดยอด มันดูว้าว มันดูมีค่า มีราคา ดังจะเห็นได้จากยอดวิวการดูการปอกมะพร้าวที่มีมากกว่า เจ็ดสิบ ล้านวิว สุดท้ายนี้ขอให้รับฟังกันเพื่อความบันเทิงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องด้วยนะครับ โดยการแปลได้ใช้โปรแกรมแปลภาษาอัตโนมัติ หากผิดพลาดประการใด แอดมินก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ